สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มี 4 ประตูวีโก้มาฝาก 1 คันนะครับ สภาพสวย 1 ใน100 มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้ 3.0 Prerunner นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2007 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ เจ้าของดูแลดีดูแลถึงประกันชั้น 1 มาโดยตลอดนะครับ ประวัติดีมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ การันตีการโอนนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ 328,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ คันนี้เครดิตดี ออกเงิน0 บาทก็ได้ครับ เริ่มตั้งแต่ 7,900 บาทโดยประมาณนะครับ ต่อเดือนนะครับ โทรเจรจานะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ ดูรถทดลองขับที่จตุจักรกทมนะครับ ใครสนใจนะครับ บริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ โทรสอบถามโทรเจรจาได้เลย รับประกันว่าจัดส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักครับ รถเดิมมากๆ สวยแบบสวยเดิมสุดๆเลยครับ รถสภาพนี้ราคานี้นะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้ครับ ยางดอกลึกครับ Bridgestone ครับ ลองชมนะครับรอนกระบะมาครบสวยๆ ไม่มีบรรทุกหนักครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ 4 ประตูขึ้นลงสะดวกสบายเครื่อง D4D นะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดาปี 2007 นะครับ ชมเช็คดูได้ครับ รถสวยคัดมาอย่างดี เช็คมาทุกระยะ เช็คมาทุกระบบครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยสภาพภายในงามๆครับ เบาะหนังนี่นะครับนำมาฝากนำมาให้ชมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ 4 ประตูไว้ใช้งานนะครับ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายและราคา 300,000 ต้นๆแบบนี้นะครับ คุณภาพของ Toyota Vigo ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ และเป็น 4 ประตูสบายๆครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบ 4 บานใช้งานได้ทันทีครับ เอกสารถูกต้องครบทุกอย่างนะครับ ท่านใดกำลังหากระบะ 4 ประตูนะครับ และชื่นชอบในส่วนของ Vigo นะครับ คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ถ้าท่านกำลังหา 4 ประตูก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกลำดับแรกๆนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับน้องคนขายคนนี้ก็ดูแลรถดีคัดรถสวย ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพอีกหนึ่งรายครับ ก็ต้องถือว่าขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าสวยจริงดูแลมาดีจริงๆนะครับ ประกันชั้นหนึ่งไม่มีเคลมประวัติดีสุดๆครับ นี่เลยครับห้องเครื่องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแน่นอน การันตีโครงสร้างไปเลยครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอที่คืนเงินให้ด้วยครับ นี่ครับรถสภาพสวยแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ กับ 4 ประตูวีโก้ทรงสวยๆ กว้างขวางนั่งสบาย เช็คมาทุกระบบใช้งานได้เลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล ดูแลง่ายมากๆครับสำหรับวีโก้ครับอะไหล่เยอะอะไหล่หาง่าย สบายๆครับ เอาเป็นว่าฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็ง 4 ประตู คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ Toyota Vigo ปี 2007 3.0 D4D Prerunner ครับ